แล้วก็มีเลขประทัดด้วยครับรอบนี้มันอาจจะเยอะหน่อยนะแต่ว่าตามดวงแล้วกันให้ดูหมดแหละเพราะว่าประทัดนี่ไปจุดที่กรมหลวงชุมพรวันเกิดให้ดูเลยกันมันเยอะมันหลาย งวดนี้รัฐบาลผมเด่น7ครับนี่ โอ้ย นี่เห็นไหม ผมจะเปิดแฟลชให้นะ นี่คือเลขประทัด67591เอ้ย67598 1853สวัสดีกับ 1,300 คนดูคนเบื้องหลาย งวดนี้จะมีสายด่วนไหมมีครับ มีครับแล้ว ผมขอชี้แจงก่อนนะพรุ่งนี้ผมจะไปบวงสรวงปู่ลือนะครับที่เกาะดอนโพที่บึงกาฬใครอยากไปร่วมบุญใครอยากไปเข้าพิธีกับผมไปร่วมได้นะครับเพราะว่าปู่ลือนี่ผมจะบวงสรวงทุกปีนะครับแล้วปีนี้ ก็ถือว่าไหนๆก็เดือนเกิดผมแล้วมันจะผ่านไปแล้วนะครับก็คือผมจะไปบวงสรวงไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนอกจากแม่ๆจะร่วมทำบุญต่างหากให้กับพราหมณ์ไปเลยก็คือจะเป็นชุดบายศรีตัวนี้นะพรุ่งนี้ผมจะไปบวงสรวงขออนุญาตเข้าพื้นที่บึงกาฬนะพรุ่งนี้ <laughs> แล้วก็จะเป็นบายศรีก็จะเป็นสีชมพูนะเพราะผมเกิดวันอังคารนะครับก็ไปร่วมพิธีได้นะพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงเพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปลาวอีกนะครับ <laughs> พอเวลาเดินทางไกลนี่เวลามักมีโซ่อ่ะงวดนี้รัฐบาลผมฟัน7เลขที่ผมเจาะให้นะจะมี75 77งวดนี้รัฐบาล7กับ2ฟัน7มี75 72 77 72นี่จะเป็นคู่เด่น ถ้า2นี่จะมี23แล้วก็มี29ส่วน3ตัวจะมี579 724งวดนี้ให้ระวังเลข79ด้วยครับเพราะว่า79มันเป็นเลขวันพระแล้วมันเป็นเลขวันเป็นเลขกำลังวันของวันจันทร์จะมี9มี3มี7เป็นเลขกำลังวันของวันจันทร์มี9มี3มี7 79ระวังนะมาแล้วออกได้ก็ออกอีกกลัวออกตัวเดิมอ่ะมาให้แคปเลยไม่เสียเวลา งวดนี้รัฐบาลนะ ผมเสียดายมากเลยเห็นไหม ผมทำไว้นะว่าให้อัด24ผมจะบอกนะว่า24นี่มีที่มายังไง24นี่มีที่มาก็คือว่า ผมไปไหว้ปู่นะครับที่วัดถ้ำแจงก็อยู่ที่เพชรบุรี เมื่อวันที่24ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบเอ้ยวันนี้วันดี ที่วัดถ้ำแจงที่ผมลงไปครับผมไปไหว้ปู่ที่วัดถ้ำแจงนี่สวยมากผมบอกเลย ขนลุกมากวันที่24ผมก็เลยเอา24มาเป็นตัวอัดปรากฏว่ามันออกลาวเมื่อวานนี้ไม่แน่ครับออกได้ก็ออกอีก อย่าประมาท งวดนี้เห็นไหมครับเด่น7กับ2 อ่ะเด่น7กับ2ผมฟัน7มี75มี77 29 23ระวัง79เม็ดเดียวไม่7 2 9ตัดเล่นนะ72คู่เด่น29แล้วก็79งวดนี้ผมชอบ70อัดหนักๆ70แล้วก็24ทีนี้เลขปิงปองใครที่รอเลขปิงปองอยู่เจ้ามือต้องอั้น บอรูอันบออันบอรูแต่ว่า ผมจับมาแล้วแล้วก็รอบสุดท้ายแล้วบัดนี้นะแล้วผมซีให้แค่ประเดียว พร้อมยังใครพร้อมแล้วกด1ขึ้นมาแล้วกดแชร์ให้เมกด้วย เลขปิงปองงวดนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันมีเลข9มาตัวหนึ่ง ผมก็เลยกลับหัวไว้ให้9กับ6มันตัวเดียวกันแต่ว่าถามว่าเลขปิงปองนี่สวยไหมสวยงามผมบอกเลยเพราะว่าเลขปิงปองนี้ผมจับมาตั้งแต่วันที่19แล้วครับก็คือวันเกิดผม ก่อนที่ผมจะออกไปเฮ็ดบุญผมก็ขอปูเพราะว่าผมก็ลังเลแล้ว เขาก็เขาหลุดก็คือหลุดแล้ว เพราะว่า รัฐบาลลาวออก24รัฐบาลไทยอาจจะออก23อาจจะออก29ก็ได้ บ่มีไผฮู้แม่นบ่ล่ะ ผมจับวันที่19ตอน 10:53อ่ะพร้อมแล้วผมจะให้แม่แคป อันนี้คือเลขปิงปองนะใครที่รออยู่นะครับ เลขปิงปองงวดนี้นะก็จะได้923แล้วก็623นะครับใครชอบตามนะไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับเลขปิงปองจะได้923แล้วก็623ผมกันไว้แล้ว923 623ตัดจะมี92 93แล้วก็23สวยนะครับผมบอกเลยแต่ผมชอบ923กันจะมี62แล้วก็63นะครับถ้าใครไม่ชอบ6ก็เล่น9นะครับ พองวดนี้9อาจจะมาอีกก็ได้ถ้า9มางวดนี้ขอให้ออก92ครับ พองวดที่แล้วให้อัด92เห็นปะ งวดที่แล้วให้อัด92เนาะแล้วก็2ว่ามาแล้วออก6แล้วงวดที่แล้วให้อัด29เนาะแล้วออก26เสียใจเหียง ให้แคปทีละชุดสุดท้าย งวดนี้รัฐบาลฟัน7นะครับ7กับ2ผมฟัน7นะครับ เม็ดเดียวให้729เลยนะครับ อัด70แล้วก็24นะครับส่วนอันนี้จะเป็นเลขปูนะครับ ส่วนลอตเตอรี่งวดนี้ อ่ะ สรุปแล้วที่เดียว ลอตเตอรี่นะผมให้ดูไปแล้วชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นชุดนี้ผมบ่ให้เบิ้งแล้ว ผมเซเบิ้งชุดนี้ มันสิปังดิ มันสิปังเอานี่อันนี้เป็นอันนี้ ก็จะมี24 25 07 70 23 24 92 54แล้วก็45 45 54นี้ทำไมถึงซื้อ เป็นเลขของพี่วินัยไกรบุตรนะครับเอาไว้ลุ้นรางวัล เพื่อมีโชคเพราะว่าอายุ54ปีนะครับ ก็ซื้อติดไว้ นี่ครับ อันนี้อีกนี่ อันนี้คือลอตเตอรี่นะครับ แล้วอ๋อเฝ้าแท้ <laughs> อ่ะ วันนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีที่ซื้อที่แทงได้เลขไปแล้วกดลิงก์ด้านล่างบ้านออโรรายังไม่มีเลขอั้น นะครับวันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาอีกด้วยเป็นกำลังใจให้กันสุดท้ายแล้ววันนี้ขอบารมีจากองค์พญานาคราชบารมีจากองค์ปู่สุโธบารมีจากแม่ศรีปทุมมานะครับขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ติดตามมาเองนะขอให้ปังๆให้เราได้มีโชคมีลาภร่วมกันหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงรวยปังๆสีนำโชคคือสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับ กายวาจาติตังอวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาติตังอวันทานังพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตาจามรุปิยคะคันธวติตังอุกาสาอุกาสาอุกาสาขอให้กินทูบแสงทูบจงล่องลอยไปสัมผัสจิตทิพย์องค์ปู่พญานาคราชข้าพเจ้าชื่อนาย วีวัฒน์พลธีรเสถียรและลูกเพจข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าและลูกเพจข้าพเจ้าลูก <coughs> ร่างกายสุขภาพร่างกายเข้มแข็งไร้โรคใจทั้งปวงเพื่อให้สร้างคุณความดีขอบารมีทุกท่านจงโปรดเมตตาเราลูกหลานจงหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ไม่ต่ำกว่าคนไม่อด สินไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครหมดหนี้หมดสินปังปังรวยปังปังด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ วันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีใครดูไม่ทันขอให้มาดูย้อนหลังนะครับแล้วก็วันนี้งวดนี้ขอให้มี7นะครับ <laughs> ไม่ขอท้านะครับเพราะว่ายัน <laughs> แต่ว่า7กับ2อ่ะผมว่า จะต้องมาตัวไม่รู้อ่ะ7กับ2อ่ะยังไงก็มาถ้าทำเลขดับนะ อ่ะเลขดับนะกองสลากไม่มีเลขดับนะท้า ถ้างวดนี้ท้า ขอท้าเลยถ้างวดนี้ รัฐบาล งวดนี้เลขดับขอฟันเลข1ครับอ่ะดูแคปหน้าจอนะฟันเลข1ถ้างวดนี้มีเลข1จะมาโชว์ถ้างวดนี้รัฐบาล ไทยมีเลข1จะมาถอดเสื้อโชว์ ท้าเลยครับ งวดนี้นะ กองสลากไม่มีเลขดับแต่งวดนี้ผม คิดว่าไม่มีเลข1 ถามว่างวดนี้ผมมั่นใจเลขอะไรผมมั่นใจ7กับ2 90% ผมมั่นใจ7กับ2 90% แล้วอีก 80% ผมคิดว่า9น่าจะกลับมางวดนี้ ถ้า9มานะขอให้ออก92 92ครับเพราะว่าตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว ถ้างวดนี้ไม่มีเลข1นะถ้างวดนี้ ไม่มีเลข1ก็ไม่ได้รู้ซิกแพคแต่ถ้าพรุ่งนี้มีเลข1ผมจะมาแก้เสื้อให้ดู